สองตัวดอกนี้สวยๆจ้ะไหลต่อน้องกันน้องแกะว้ายหัวดอกนี้มา540บาทจ้ะหัวดอกนี้ combo มา540บาทนะที่รักนะสวยงามค่ะคาร์บอยสาวของเรานะคะสำหรับใครอยากจะปังอยากจะไปคาร์บอยสาวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะจ๊ะที่รักจ๋าคลิกลิงก์ข้างล่างมาเล่นคาร์บอยสาวกับน้องมิวได้เลยนะคะมาดอกนี้เงินรางวัล super mega แล้วนะคะ super mega สวยๆจ้ะ บวกมา562บาท50สตางค์จ้ะกับ
กราบสวัสดีสวีดัดพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ที่รักจ๋าวันนี้มิวมิวจะพาพี่ๆทุกคนมาตะลุยนะจ๊ะ มาตะลุย กำนันสาวนะพี่ๆนะนึกชื่อไม่ออกขออภัยค่ะเอามาตะลุยกำนันสาวนะคะ การดวลล่าค่าหัวสุดไวนะจ๊ะวันนี้บอกเลยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะสำหรับกำนันสาวของเรานะพี่ๆนะวันนี้จัดทุนมาที่300 บาทเท่านั้นที่รักจ๋าทุนน้อยนะทุนน้อย300 บาทเท่านั้นมาขออนุญาตล้างเกลือ bet 3 บาทสัก10 รอบนะคะสำหรับ กำนันสาวกำนันใจของเรานะจ๊ะเกมติด top นะที่รักนะเกมติด top นะมาดูกันซิ300 บาทจะทำกำไรให้น้องมิวมิวได้หรือเปล่านะจ๊ะหรือว่าจะขาดทุนนะแม่นะวายมาดอกนี้ยังไม่แตกจ้ะวายมายังไม่แตกดอกนี้ยังไม่เปิด free game นะคะ ยังไม่เปิด auto ออใจนะที่รักนะมาไปกันต่อจ้ะดอกนี้สวยๆมาเคด้วยมาช่วงนี้เกมนี้มาเปล่าช่วงนี้เกมนี้มาหรือเปล่าวายมา2ตัวดอกนี้สวยๆคูณ2จ้ะแม่จ๋าไหลกันอีก ไหลอีกคูณ4ดอกนี้คูณ8โอ้โหหยุดที่คูณ4นะจ๊ะหยุดที่คูณ4นะพี่ๆนะสำหรับกำนันสาวนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิวมิวกันด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะที่รักนะกิจกรรมดีๆคลิปใหม่ๆนะคะสวยๆวายมาดอกนี้2ตัวไหลต่อน้องเคนะคะอุ้ยหมวกดอกนี้ combo แน่นอนจัดมา288 บาทสัญลักษณ์วายโอ้โหวายไม่ไหลต่อนะที่รักนะ สวยๆจากเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกของเรามาแล้วนะคะกับ bet 3 บาท มาเงินรางวัล mega บวกมาที่เท่าไหร่เอ่ยนะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆท่านไหนมีเกมอะไรแนะนำน้องมิวมิวสามารถคอมเมนต์ของเกมกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะคลิปถัดไปน้องจัดให้แน่นอนนะบวกมา332 บาท55 สตางค์จะไปกันต่อนะคะกับ bet 3 บาทเมื่อกี้ก็คือสวยๆเลยนะแม่มาขออนุญาตขยับเป็น bet 10 บาทจะเยอะไปเนาะเรามีแค่ประมาณ300ใช่ปะ โอ้มี600มาขออนุญาตไป bet 5 บาท30 รอบ auto turbo นะคะเพื่อเป็นการรวดเร็วทันใจนะแม่นะเดี๋ยวมันช้ามันไม่ทันใจนะหมวกมาวายมาดอกนี้สวยๆจ้ะแม่ดอกนี้คูณ4ไม่ไหลต่อนะโอ้โห สวยงามจ้ะคาร์บอยชายอุ้ยปืนมาดอกนี้สวยๆวายมาพร้อม free game จ้ะน้องคิวจัดไปวายมาดอกนี้สวยงามค่ะเจอีก1แมตช์จ้ะอุ้ยเคด้วยดอกนี้72 บาท เอาซิเอาเรื่องจัดบอกเลยเอาเรื่องจัดคาร์บอยสาวของเรามันดุเดือดอยู่แล้วนะพี่ๆนะไม่ต้องพูดถึงเลยอะเงินรางวัลก้อนโตค่ะ126 บาท50 สตางค์ค่ะอยู่ที่ bet 5 บาทนะคะกับอีก20 กว่ารอบนะที่รักนะมาวายมาดอกนี้สวยๆเล่าเพียวฉ่ำๆแม่จ๋าไหลต่อเคด้วยน้องหมวกอีก1แมตช์นะโอ้โหวายมานะดอกนี้จอดที่คูณ8นะคะเมื่อกี้โอ้โห คูณ8นะจอดเลยใช่ปะมาไปกันต่อยาวๆนะคะวันนี้จัดทุนมาที่300เท่านั้นนะคะ โอ้โห สวยๆวายมา2ตัวดอกนี้สวยๆจ้ะไหลต่อน้องกันน้องแจ๊ว้ายบวกดอกนี้มา540บาทจ้ะบวกดอกนี้คอมโบมา540บาทนะที่รักนะ สวยงามค่ะคาร์บอยสาวของเรานะคะสำหรับใครอยากจะปังอยากจะไปคาร์บอยสาวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะจ๊ะที่รักจ๋าคลิกลิงก์ข้างล่างมาเล่นคาร์บอยสาวกับน้องมิวมิวได้เลยนะคะมาดอกนี้เงินรางวัล super mega แล้วนะคะ super mega สวยๆจ้ะ บวกมา562บาท50สตางค์จ้ะกับ bet 5บาทกับเหลืออีก16รอบนะคะใครอยากปัวอยากปังใครอยากรวยก่อนวายมา3ตัวโอ้ย <laughs> วายมาแต่ไม่แตกงงปะใครอยากปัวอยากปังคลิกลิงก์ข้างล่างมาตามได้เลยนะจ๊ะสำหรับสมาชิกใหม่โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะแม่นะไปเลือกไปสอยกันได้เลยนะจ๊ะโปร 100% นะคะที่รักจ๋ามาวายมาดอกนี้สวย QQ ขออภัย พูดผิด นี่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรพี่ๆดูแล้วพี่ๆขอกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวน้องไปตำให้นะคะมาวันนี้ทุน300ดอกนี้ตอนนี้กำไร 1,000 บาทแล้วนะที่รักนะวายมา2ตัวสวยงามค่ะมา bet 5บาทนะอีก4รอบที่เหลือมาหลังจากจบ วายมาสวยงามจะ40บาทแม่ไหลต่อ80บาทนะคะหลังจากจบรอบนี้เดี๋ยวขยับ bet ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันนะจ๊ะที่รักจ๋ามาเงินรางวัลก้อนโต121บาท75สตางค์นะคะ ไปลุยกันต่อไปลุยกันต่อกับอีก3รอบที่เหลือเดี๋ยวไปต่อ bet 10บาทดีกว่า มาขออนุญาตขยับ bet ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันนะคะไป bet 10บาทนะที่รักนะไป30รอบ auto turbo เหมือนเดิมนะคะวันนี้บอกเลยจัดหนักจริงๆนะจ๊ะสำหรับคาร์บอยสาวนะคะใครอยากตำไปตำได้เลยแม่จ๋า มาวายมา สวยงามน้องเอวายมา2ตัวตรงนี้เคด้วย144บาทจ้ะ เลิศเลิศบอกแล้วเลิศเลิศคาร์บอยสาวมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะพี่ๆนะยังไงก็ปังนะคาร์บอยสาวสุดยอดเคด้วยจัดไป11บาทเต็มกราฟจ้ะ น้องเอของเรามานะ เริ่มเงียบแล้ว แล้วเพียววายมา2ตัวสวยๆดอกนี้คูณ2ค่ะคูณ4จัดไป40แม่คูณ8ดอกนี้โอ้โหคูณ8ทีไรจอดตลอดนะที่รักคูณ8ทีไรจอดตลอดนะคะมาสวยงามจากฟรีเกม1ตัวแม่สัญลักษณ์วายอีก1แมตช์นะ เล่ามาอีกแล้วเล่ามาอีกแล้วนะ คาร์บอยสาวไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะแม่จ๋าจัดหนักๆจัดเต็มๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิวมิวกันด้วยเด้อแม่เด้อนะสำหรับเกมไหนปังสามารถคอมเมนต์บอกน้องมิวมิวได้นะคะเดี๋ยวไปตำนะที่รักนะมา เริ่มเงียบแล้วเหรอน้อง A จัดมา6 บาท Y มาดอกนี้ยังไม่แตกนะคะ Y มาไม่แตกนะที่รักนะมาขออนุญาตขยับ bet 20 บาท ขยับขึ้นมาเป็น bet 20 บาทเลย30 รอบ auto turbo ค่ะ ขอ combo สวยๆให้หน่อยมาก่อนส่งท้ายนะที่รักนะมาขออนุญาตส่งท้าย bet 20 บาท28 รอบที่เหลือนี้เลยแล้วกันนะที่รักนะมาวันนี้ทุน300นะคะมาได้กำไรแบบพอใจแล้ว bet 20 บาทเกลือเหรอ อย่าเพิ่งเกลือดิ bet 20อ่ะ อุ๊ย โอ๊ยขออนุญาตเบรกก่อนนะที่รักมาพี่ๆจ๋า bet 20 บาทไม่แตกน้องขออนุญาตมา bet 10 บาทเหมือนเดิมนะ เอ้าทำไมไม่แตกงงมากเลย 1,300นะแม่นะเหลือ 1,100เด้อ ต้องพักก่อนนะ เอ้าเริ่มเกลือแล้วเหรอ มาอยู่นี่ไงสวยงามจ้ะ วายมาโอ้โหหรือว่าเริ่มเกลือแล้วพี่ๆเริ่มเกลือไหม combo ให้หน่อยนะ วายมาดอกนี้สวยงามจ้ะ ไหลต่อค่ะน้องหมวกคูณ4แม่จ๋าคูณ8ดอกนี้สวยๆ240 บาทสัญลักษณ์วายมาอีก1แมตช์แม่ดอกนี้โอ้โหจอดที่คูณ32นะคะเงินรางวัลก้อนโตกันอีก1รอบนะที่รักนะโอ้โหนึกว่าจะเกลือแล้วแต่ว่า bet 20 บาทเกลือนะอย่าไปเล่น ห้ามเล่น bet ยี่นะโอเคปะเงินรางวัลก้อนโตบอกมา323 บาทจะไปกันต่อนะคะ bet 10 บาทกับอีก20 รอบที่เหลือนะคะที่รักจ๋านะพี่ๆนะมา หนูว่าเริ่มเกลือแล้วแหละเราอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า เนาะ สวยวายมา2ตัวไม่แตก วายมาอีกสวยงามจ้ะตอนนี้คูณ4แม่จ๋าน้องคิวลงมาโอ้โหคูณ8จอดนะจอดที่คูณ8จะวายมาอีก1แมตช์ดอกนี้มาคูณ4โอ้ยังไม่ไหลนะคะมา อีก10รอบที่เหลือนะพี่ๆนะ combo ให้หน่อยมาขออนุญาตส่งท้ายนะคะเนื่องจากว่าทั้งเกลือผสม <laughs> มีเกลือผสมด้วยขออนุญาตไม่เสี่ยงนะคะเพราะว่ากำไรแค่นี้ก็โอเคแล้ว กำไรน้องแค่นี้ก็โอเคแล้วนะพี่ๆนะ มา2บาทมาไหลต่อสวยงามจ้ะวายมาคิวสวยๆแม่วายดอกนี้เจเต็มกราฟ100โอ้ย สวยจ้ะโอ้โหวายมาดอกนี้ฉ่ำมากเงินรางวัลก้อนโตอีก1รอบนะคะบอกเลยส่งท้ายได้เลิศมากส่งท้ายได้ดีมากแม่จ๋าไหลกันรัวๆเลยนะคะสำหรับกำนันสาวของเรานะพี่ๆนะไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วแม่สำหรับใครอยากจะตำสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไปตำได้เลยนะจ๊ะเงินรางวัล super mega กันแล้วค่ะกับ bet 10 บาทของเรานะจ๊ะ บอกว่า 1,392 บาท 50 สตางค์จะมาส่งท้ายได้สวยงามมากนะวันนี้ทุน300เท่านั้นที่รักมา bet สุดท้าย อ่ะวันนี้น้องมิวมิวจัดทุนมาที่300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้บวกมา 2,600 กำไรเน้นๆ 2,300 นะจ๊ะแม่จ๋าสำหรับกำนันสาวของเรานะคะสำหรับใครที่อยากจะตำอยากจะปังนะคะสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไปตำได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิวมิวกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ